สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Zemaki Gaming Channel เราจะเกมมากขึ้นเป็นผมครับ เก่ง Zemaki ครับ วันนี้จะมารีวิวเกม Robo Rally Robo Rally ครับก็เป็นเกมแนว programming นะครับที่เราจะต้องวางแผนไว้ก่อนให้หุ่นยนต์ของเราเนี่ยเดินหันนะครับอ่าบาลาก็มีแค่นี้เดินกับหันนะครับแต่ก็จะมีเรื่องของการอัปเกรดตัวละครด้วยที่จะทำให้อ่าเรามีความสามารถพิเศษนิดนึงนะครับหรือว่าเป็นความสามารถที่ใช้ครั้งเดียวทิ้งอะไรเงี้ยเนาะเป้าหมายคือพยายามเดินไปเก็บธงให้ได้ครับให้ครบตามที่กำหนดและตามเขาเรียกว่าตามลำดับด้วยธงที่หนึ่งธงที่สองธงที่สามแต่ระหว่างทางโอ้โหเต็มไปด้วยความอลหม่านแน่นอนนะครับเพราะหุ่นยนต์เนี่ยก็จะดันกันเองด้วยยิงกันเองด้วยนะครับแล้วก็จะมีพวกสายพานมีหลุมมีกับดักอะไรมากมายอยู่ระหว่างด่านและด่านเนี่ยเราก็สามารถสร้างเองได้ด้วยหรือว่าจะใช้ด่านที่มันมีมาให้ก็ได้นะครับผมก็ RoboRally เนี่ยก็เป็นเกมที่เก่าแล้วนะแต่นี่เป็นเวอร์ชั่นใหม่ครับที่ทำให้การเล่นเนี่ยมันเรียบง่ายมากยิ่งขึ้นรวดเร็ว streamline มากยิ่งขึ้นเหมือนจากสมัยก่อนที่มันจะต้องแบบเฮ้ยดูตัวเลขให้เรียงอันนี้ก็วนเลยวนตามเข็มนาฬิกาเลยง่ายดีนะครับแล้วก็เฮฮามันจะเป็นยังไงนั้นก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมกับ RoboRally
มีนบุ๊กร้านจำหน่ายบอร์ดเกมมากมายหลากหลายแนว ที่มีคุณภาพคุ้มราคาและเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นเกมใหม่ล่าสุดจาก Kickstarter เกมฝึกสมองสำหรับเด็ก และเกมอื่นๆ อีกมากมาย รวมทั้งยังมีอุปกรณ์สำหรับบอร์ดเกมทั้งซองใส่การ์ดทุกขนาด board game organizer อีกทั้งยังมีโปรโมชั่นต่างๆ และโค้ดส่วนลดให้อีกด้วย สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ Facebook หรือ Shopee มีนบุ๊กบอร์ดเกมและ ไลน์ ไอ ดี แอท มีนบุ๊ก
โอเค มาดูวิธีเล่นกันดีกว่านะครับผม อันนี้ผมเป็น player board นะครับที่ทุกคนจะต้องได้ไป แต่ว่าผมขอวางไว้แค่แผ่นเดียวแล้วกัน เพื่อที่จะได้ไม่งง อันนี้ setup แบบเล่น หก คนเลยนะครับแบบ maximum เลยความจริงก็เล่นต่ำกว่านั้นได้นะครับ แต่ว่าเชียร์สี่คนขึ้นไปเพื่อความแบบโอลหม่านนิดนึง เพราะมันจะหุ่นจะยิงกันไปยิงกันมาดันไปดันมานะครับ อันนี้เซตแบบด่านแรก ด่านง่ายสุดด่านที่เขาแนะนำให้เล่นครั้งแรกนะครับ โดยที่ความจริงแล้วเนี่ยมันจะมีบอร์ดอีกเยอะมากๆครับ และเราสามารถที่จะมาต่อกันให้เป็นด่านใหญ่ๆได้ ก็ลองไปดูใน หน้าที่มันแนะนำด่านแล้วกันเราหรือเราจะสร้างด่านเองก็ได้นะครับเป้าโดยที่เป้าหมายของเราเนี่ยก็คือไปที่จุด checkpoint ครับ ในด่านนี้มีจุด checkpoint แค่หนึ่งอันครับ แต่ว่าในในหลายๆด่านเนี่ยมันจะมีมากกว่าหนึ่งนะเนี่ยเราก็ใส่จุด checkpoint สอง สาม สี่ไปได้ ก็คือจะต้องไปหยุดที่จุดนั้นเรียงลำดับไปอ่ะแบบจุดที่หนึ่งพอได้แล้วก็เลื่อนนี้ไปเนาะแล้วก็พอไปจุดที่สองได้พอไปถึงจุดที่กำหนดที่มันบอกเนี่ยก็จะชนะเกม แต่ว่าในด่านนี้ครับแค่หนึ่ง point เนี่ยก็คือชนะเลยนะก็คือแบบแบบเป็นด่านทดลองเล่นประมาณนี้นะครับ โดยที่อุปสรรคอะไรก็จะไม่ได้ซับซ้อนมากมายนะครับ เริ่มมาครับแต่ละคนจะได้การ์ดอัปเกรดคนละสามใบนะครับ เก็บไว้ที่เรานะครับ โดยที่ในอนาคตเราสามารถที่จะจ่าย point ตรงนี้เพื่ออัปเกรดได้จะมีบอกจ่าย energy เนี่ยผมเริ่มมามีสาม energy เดี๋ยวก็จะอัปเกรดได้แล้วนะครับ แล้วก็จั่วการ์ดมาทั้งหมด เก้า ใบจาก deck ของเราครับ โดยที่ deck ของแต่ละคนก็จะมีสีของเขาเนาะ คนที่เป็นผู้เล่นสีเขียวจะมี deck สีเขียวนะครับ แต่ผมสีแดงเนี่ยก็จะเป็นการ์ดสีแดง ก็คือมันจะทำให้ทุกคนเนี่ยมีการ์ดเหมือนกันเป๊ะๆนะครับ ยี่สิบ ใบนะครับ อันนี้ก็จะเป็น first player นะครับ ใครจะเล่นเป็นคนแรกผมแล้วกันนะครับ โอเค ก่อนที่จะเริ่มครับ เราก็จะมาโปรแกรมก่อนนะ โปรแกรมก็คือดูว่าเฮ้ยเราจะให้หุ่นเราทำอะไรเป็นลำดับที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตามลำดับไปนะครับ เดี๋ยวเริ่มมาผมอยู่ตรงนี้ อ่า จุดเกิดเนี่ยมันบอกอยู่ที่ด่านอยู่ว่าเราจะเกิดตรงไหนได้บ้างนะครับ ด่านเนี้ยเขาห้ามเกิด สี่ จุดบนครับ ก็คือเกิดได้แต่อย่างนี้ต้นไปนี้ผมก็วางเรียงกันง่ายๆเลยนะครับ จะได้ลองเล่นให้ดูไม่ได้ซีเรียสมาก เดี๋ยวผมขอต้องเดินหน้านี่นี่ผมอยากจะเดินหน้าสองช่องใน action แรกนะผมก็วางความไว้ก่อนนะครับ แล้วก็พอเราเดินสองช่องปึ๊บปะเสร็จปุ๊บยังไม่ลง con convert belt อันผมก็จะต้อง เดินอีกสักหนึ่งถูกไหมเพื่อที่จะไปลงอันนี้ให้มันช่วยเลื่อนปุ๊บปุ๊บสอง step โอ้โหสุดยอด genius พอเลื่อนปุ๊บเนี่ยมันจะหันแล้วก็มาอย่างนี้ปุ๊บโอเคมีเดินถอยหลังปะวะ เอ่อ ถ้าไม่มีเดินถอยหลัง ถ้ายูเทิร์นมันก็จะโดนหันอีกมันต้องรีบเดินออกก่อนวะ อืมหรือหัน อันนะ มันต้องคำนวณนะมันต้องคำนวณนะถ้าถึงนี้ปุ๊บจบปุ๊บมัน มันหันมาทางนี้ปุ๊บปุ๊บอย่างนี้ใช่ไหมถ้าเราหันกลับปุ๊บ มันจะไปทางนู้นอันนี้หันทางนี้เอ้ยโอ้ว่าโอเคว่ะ โอเคเลยแล้วก็เดินหน้าต่อได้เลย เดินหน้า แล้วก็เดินหน้ากูไม่รอแล้วกูวางมั่วแล้วป่ะ <laughs> เดี๋ยวมาเจอเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะส่วนของคนอื่นทำอะไรนั้นเดี๋ยวผมหา deck dummy ดีกว่า dummy จะได้แบบเห็นความอลหม่านนิดนึงแต่เขาจริงทุกคนก็จะวางเหมือนผมเนี่ยนะครับวางห้า action แต่ว่าเดี๋ยวของคนอื่นผมใช้วิธีสุ่มจากกองเนี่ยแล้วกันนะครับเหมือนเล่นกับบอทนะอ่ะผมเริ่มก่อนครับสีแดงเดินไปก่อนสองช่องปึ๊บปั๊บนะครับคนต่อไปคนทางซ้ายผมก็จะเปิดใบแรกนะสมมติคนทางซ้ายเป็นไอตัวสีเหลืองแล้วกันสีเหลืองเขาบอกว่าเขา power up เอาเขาชาร์จ energy ก็ว่าไปนะครับอ่ะสีต่อไปปุ๊บเขาเดินถอยหลังอ้าวโหหุ่นยนต์มันเดินมั่วเว้ย <laughs> อันนี้เดินสามช่องหนึ่งสองสามโอ้โห แล้วก็อีกตัวหนึ่งเดินสองช่องเหมือนกันนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับอ่ะขอสับหน่อยสับหน่อย อีกตัวหนึ่งบอกว่า rotate left อ่ะหันซ้ายอ่าโอเคเรียบร้อยนะครับเนี่ยก็คือ จบรอบหนึ่งเนาะของใบแรกนะครับ แต่ยังไม่ได้จบรอบใหญ่นะ เวลาจบรอบแต่ละใบเนี่ยครับ เราก็จะมา activate ในสนามมาดูว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างครับ ก่อนอื่นต้อง activate อุปสรรคทั้งหมดก่อน อันนี้มาดู belt อย่างนี้ทุกอย่างเกิดพร้อมกันนะ อ่าแต่มันจะมีบางอย่างที่มันจะต้องเรียงลำดับหน่อย ซึ่งก็ไปดูในนี้เอา นี่มันจะมีตัว player reference บอกอยู่ว่าอ่าเรียงลำดับ activate ยังไงบ้างนะครับ อ่าตัวนี้ก็มา อันนี้มันจะเลื่อนสองทีครับ เป็นสองลูกศร อันนี้เลื่อนหนึ่งทีสองทีหนึ่งสองอ่าเมื่อไหร่ก็ตามครับที่เลื่อนเข้าที่มันเป็นจุดหมุนนี้ใช่ไหมมันหน้ามันจะหมุนไปด้วยครับอ่าตามทิศทางที่มันหักเลี้ยวเลยนะครับ โอเค มีแค่นี้ครับ และเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะ activate ยิงเลเซอร์ เมื่อ activate ทั้งหมดใน map เสร็จแล้ว หุ่นยนต์มันจะยิงกันเองนะครับ ก็คือให้ดูข้างหน้า อันนี้ยิงเลเซอร์อย่างเงี้ยปิ้วไม่โดนใคร อันนี้ยิงไปปิ้ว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 ก็คือไม่มีใครยิงโดนใครเลยครับยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เวลาเดินแล้วไปดันมันดันคนอื่นได้นะเกมนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเดินไปชนเนี่ยมันก็จะดันนะครับ แต่ว่าการเคลื่อนที่ด้วยวิธีอื่นที่นอกจากการเดินของการ์ดเนี่ยจะไม่เกิดการดันนะ มันจะแค่ตันเฉยๆไปต่อนะครับใบที่สองอย่างผมผมเป็น first player ผมเดินมาหนึ่งช่องที่ตรงนี้นะครับ อ่ะคนอื่นก็จะ อ่ะสุ่มให้เขาก่อน <laughs> อ่ะมาเริ่มจากไอ้ตัวนี้ก่อนแล้วกัน U turn โอ้โหสองผมให้ให้มันเดินมาสองช่องแล้วกันนะสงสารไอ้นี่อ่ะเดินมาถึงตรงนี้เลยแล้วกันนะโอเคอันนี้บอกว่าอันนี้ขอหันอ่ะสมมุติสมมุติผมไม่รู้เหมือนกันเอ้ยเอ้ยสุ่มดีกว่าสุ่มดีกว่าตัวนี้สุ่มดีกว่าอ่าเดินหนึ่งอันนี้เดินต่อครับพอมันคิดว่ามันไม่โดนหันแบบนี้นะอ่าไอตัวนี้บอกว่าหันไปทางขวานะครับไอตัวนี้ให้มันเดินมาสักตรงนี้แล้วกันนะเดี๋ยวมันไม่ไปไหนนะครับโอเคเมื่อเสร็จแล้วเหมือนเดิมเนาะเราก็จะมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นอันนี้ก็เลื่อนมาสองคันหนึ่งสองนะครับอันนี้ของผม หนึ่งอ่าอันนี้หันทางนี้เนาะอ่าแล้วก็สองนะครับอ่าอันนี้หันในนี้เลื่อนแค่หนึ่งเท่านั้นเพราะเป็นสายสีเขียวนะครับพูดเหมือนรถไฟฟ้าเลยนะครับเสร็จแล้วเราจะยิงกันเอตัวนี้มันหันหน้าเข้าไปนี้ตัวนี้โดนยิงครับพอโดนยิงเนี่ยเราจะจั่วการ์ดจากกอง damage ไปหนึ่งใบนะครับเดี๋ยวว่าอีกทีอันนี้ผมก็ยิงเขาครับเขาก็จะจั่วการ์ดจากกอง damage ไปหนึ่งใบ แล้วก็ อันนี้ หันไปทางนู้นไม่ยิงใครนอกนั้นไม่ได้ยิงใครเลยนะครับเนี่ยอันนี้ก็คือใบที่สองอ่ะเดี๋ยวผมเล่นไปให้จบนี้ก่อนแล้วกันนะจะได้ run ให้ดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับเดี๋ยวเรื่อง damage อะไรเดี๋ยวถ้าเกิดกับผมเองเดี๋ยวเอามาให้ดูกันอ่ะนี่ผมเดิน หนึ่งทำไมกูเดินหนึ่งวะ เกิดอะไรขึ้นกวางพีดอ แย่ละ อะไรวะคือผมคิดว่า ผมจะต้องเดินไปทาง อ๋อหนึ่งสองมันยังไม่ขึ้นผมคิดว่าการเดินสองอันเนี้ยมันจะขึ้นมาเวลนี่แหละเห็นไหมเวลาเราหมุนทีโอ้โหแบบยาวเลยทุกอย่างเรื่องยาวนะครับอ่าเนี่ยทุกคนก็จะเดินไปเดินไปอ่ะสมมติผมเดินเนี่ยผมก็เดินหนึ่งอ่าอันนี้อ่ะสมมติทุกคนเดินเสร็จแล้วอ่าเดินหนึ่งอ่ะถ้าเกิดว่าเดินเขาเรียกว่า ไปชนคนอื่นมันก็จะดันไปด้วยนะครับ ถ้าดันตกอันเนี้ยก็คือมันจะเกิดการ reboot เหมือนแบบว่าเราร่วงอ่ะ และเวลาร่วงเนี่ยครับมันจะมาเกิดที่จุดนี้อ่าจะมีจุดเกิดอยู่นะครับ ถ้าจุดเกิดโดนคนอื่นเหยียบอยู่เนี่ยก็จะเกิดเยื้องขึ้นไปตามลูกศรที่ชี้ไปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่อยากเกิดอย่างนี้ไปเกิดที่จุดเกิดแรกก็ได้แล้วแต่นะครับอ่าอันนี้ก็คือการร่วงและ reboot ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ร่วงเนี่ยถ้าเกิดว่าการ์ดยังเหลืออยู่ยังไม่เปิดก็หยิบทิ้งหมดเลยครับทิ้งหมดเลยก็คือในรอบนี้เราไม่ได้เล่นแล้วรอเล่นรอบหน้านะครับแล้วก็จั่วการ์ด damage มาสองใบนะครับอ่าเหมือนร่วงอ่ะคือโดนสอง damage ประมาณนั้นนะครับอ่าโดนเลเซอร์ยิงโดนหนึ่ง damage นะครับอ่ามาดู damage กันนะครับ damage เนี่ยครับก็คือเนี่ยจั่วมาอันนี้ก็คือ rotate right or rotate left อ่าอันนี้ถ้าเกิดว่าจั่วมาเป็น highway นะครับอ่าสมมติ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าสมมติ หลังจากผมเดินนี้เสร็จแล้วอ่าแล้วผมโดนเลเซอร์ยิงนะครับอ่าผมโดน damage ที่เป็น hardware นะครับให้เอา hardware เนี่ย คว่ำไว้ที่การ์ดใบล่าสุดที่เปิดนะครับเนี่ยคว่ำคว่ำซ้อนมาอย่างนี้นะครับแล้วก็ในอนาคตนะครับอ่าเราก็จะเล่นเล่นเล่นแล้วก็ทิ้งถูกไหมพอทิ้งปุ๊บเนี่ยในรอบต่อไปที่เราจะ register ใหม่เนี่ยอ่าสมมุติถ้าหมดรอบแล้วอย่าลืมส่ง first player ให้คนทางซ้ายนะครับ แล้วก็ เราก็จะจั่วการ์ดให้ครบเก้าใบนะครับอันนี้มีอยู่แล้วสี่เนาะ อ่า เจ็ดแปดเก้าอ่ะเราก็จะ register แค่สี่ใบครับอ่าเพราะว่าใบนี้มันโดนแทรกแซงด้วยใบนี้นะซึ่งอันนี้เราสามารถดูเองได้นะก็คือมันบังคับเลยว่า พอถึงขั้นนี้เราจะต้องหันซ้ายหรือหันขวานะครับแล้วเราก็เล่นเหมือนเดิมเปิดทีละใบทีละใบเวลาใบนี้ส่งผลก็ทิ้งคืนไปนะครับมันจะไม่กลับมาอยู่กับเรานะครับซึ่ง damage จะมีสองประเภทจะมีประเภทสีฟ้าแบบนี้ซึ่งมันก็จะทำนู่นทำนี่แบบงงๆนะครับกับสแปมเวลาโดน damage spam อะครับให้เอาลงกองทิ้งนะครับแล้วเสร็จแล้วในอนาคตอะเราก็จะจั่วได้มันอ่าทำอันเนี้ยมันจะอยู่คือสีเขียวจะอยู่ในกองเราส่วนสีฟ้ามันจะไม่มีวันอยู่ในกองเรามันจะมาเซตเลยแล้วก็หายไปนะครับโดยที่สีเขียวถ้าอยากทำให้มันหายไปอ่ะเราก็ต้องเอามาเซตปกติครับแต่เวลาเปิดปุ๊บเนี่ยมันบอกว่าให้จั่วใบบนสุดมาสุ่มแล้วก็ดูว่าเกิดอะไรขึ้นอ่าแล้วใบนี้มันก็จะหายไปเลยนะครับแต่ถ้ายังไม่อยากใช้ก็ดองไว้ในมือได้นะแล้วแต่นะครับแล้วมันก็จะมีวิธีหนึ่งคือเรียกว่าการ shutdown นะครับถ้าเรา shutdown ก็คือก่อนที่จะเปิดใบแรกก่อนที่ทุกคนจะเปิดใบแรกบอกว่าเอ้ยรอบนี้ผมขอ shutdown นะครับเราก็จะลบทุกอย่างทิ้งหมดเลยนะครับรวมถึงการ์ดสแปมทั้งหมดในมือเราด้วยแล้วก็ในกองทิ้งด้วยที่เป็นสแปมไอ้ hardware อะไรที่อยู่เนี้ยก็จะหายหมดเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็คือการ shutdown เหมือนหยุดเล่นตาหนึ่งประมาณนี้อ่าเพื่อที่จะแบบ safe หน่อยไม่อยากเดินร่วงหรืออะไรก็ว่าไปหรือใกล้ถึงแล้วไม่อยากทำให้เสียแผนอะไรอย่างเงี้ยเนาะส่วนการอัปเกรดเนี่ยครับก็คือก่อนที่จะ regis อะไรพวกนี้เราก็สามารถที่จะอัปเกรดได้นะครับโดยการ ดูการ์ดในมือเราว่ามีการ์ดอัปเกรดกี่ใบอ่าเนี่ยมีสามใบเนี่ยจะอัปเกรดเราก็ลด energy เนาะซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นสีเหลืองเนี่ยก็คือวางไว้ข้างบนครับข้างบนเนี่ยจะเป็นอัปเกรดถาวรนะครับมีได้มากสุดสามใบถ้าเป็นสีแดงครับอัปเกรดแล้ววางไว้ตรงนี้นะครับแล้วเวลาใช้มันจะหายไปเลยนะครับมันจะเป็นเหมือน temporary เป็นแบบว่าเหมือนนี้ก็บอกว่าอ่า move and occupied move to an occupied adjacent space without changing faces อ่าก็คือว่า แบบสมมุติผมเดินมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วผมแบบเฮ้ยรอบนี้อยากจะเลื่อนสักช่องหนึ่งว่ะผมขอเลื่อนงี้แล้วกันนะครับก็ใช้นี้แล้วก็ทิ้งไปแบบเอาไว้ใช้ฉุกเฉินได้ช่วยได้เยอะมากเลยพวกอัปเกรดที่แบบว่าเป็นฉุกเฉินอะไรเงี้ยนะครับมันทำให้บางทีแบบแก้ไขสถานการณ์เพราะไม่บางทีแบบเพราะว่าเกมนี้มันต้องไปหยุดจุดนั้นได้บางทีมันเลยหรือตกล่องไปเลยอะไรเงี้ยนะครับแล้วต้องมาเริ่มงี้ใหม่เนี่ยเพราะฉะนั้นการมีอัปเกรดพวกนี้ไว้เนี่ยอุ่นใจนะครับอ่านอกจากนั้นครับมันก็จะมี นี่อันนี้ก็จะเป็น อ่าผลต่างๆมันก็จะมีแบบ push panel ก็คือแบบว่าถ้าเราไปโดนอ่าไปอยู่ในช่องที่มี push panel มันจะผลักเราออกไปนะครับหาก movement นั้นเป็น movement ที่สองหรือ movement ที่สี่นะครับก็คือขึ้นอยู่เนี่ยถ้าเดินไปตอน movement ที่สามมันยังไม่ผลักเหมือนแบบผลักถอยผลักถอยเนี่ยมันจะมันไม่ได้ผลักตลอดนะหรือถ้ายืนอย่างนี้ครับอ่ามันจะทำให้เราหมุนเองอะไรเงี้ยเนาะหรือถ้าเกิดว่าอ่าตอนเช็คเช็คอ่าอุปสรรคเนี่ยครับแล้วเราหยุดอยู่ที่เลเซอร์เนี้ยเราก็โดนหนึ่ง damage นะตัวที่เลเซอร์เนี้ยจะโดนแค่ตัวแรกที่ยิงโดนมันจะเหมือนเลเซอร์ของหุ่นยนต์ที่ยิงใส่กันเลยนะครับไม่ได้โดนทั้งแถวนะโดนแค่ตัวแรกที่โดนนะครับอ่าแล้วก็จะมีอันนี้ robot weapon อ่าก็มาเช็คที่มันยิงกันเนาะอ่าตอนนั้นถ้าเกิดว่าเรายืนอยู่ตรงนี้ครับเราจะได้ energy ด้วยนะแล้วก็ checkpoint ก็คือต้องไปยืนให้ได้เพื่อที่จะได้แต้มนั่นเองแล้วก็ทำให้ชนะเกมนี้นะครับคือมันไม่ได้มีแค่นี้มันจะมีแบบถ้ามีตัวเสริมมันก็จะมีโอ้โหนี่อันนี้ก็จะเป็นหลุมเลยอันนี้คือร่วงไปก็คือโดนสอง damage แล้วก็ไปจุด checkpoint อะไรประมาณนี้นะครับแต่ก็จะมีจุด warp ด้วยถ้าเกิดว่าเราเริ่มเล่น movement จากตรงนี้นะเราจะเหมือน teleport ไปข้างหน้าได้นะครับในทางที่เราหันอยู่ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเล่น movement หนึ่งจะบวกไปสองก็ teleport สามช่องเลยนะครับ movement สองก็คือบวก teleport สี่ช่องเลยก็คือถ้าเราเปิด movement ในขณะที่เรายืนอย่างเงี้ยมันจะแบบ warp ฟู่ฟู่ฟู่ไปนะครับก็เล่นยากอยู่ใช้ได้ถ้าพลาดก็คือร่วงนะครับนี่หรือมีอันนี้ครับอ่าอันนี้ก็จะมีอันนี้จุด cluster จุดที่แบบว่าถ้าโดนคือตายเลยนะครับก็คือเหมือนออกไป reboot อะออกไป หาจุด reboot ใหม่อะไรเงี้ยแล้วโดนสอง damage ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันจะ cluster แค่ตอนอ่า step สี่ถ้าเดิน movement สี่มาแล้วมาหยุดอย่างนี้คือโดนนะครับอ่าอันนี้เป็น belt แบบว่าสลับหนึ่ง สองนะครับอ่าอันเนี้ยมันก็จะ มีอะไรแปลกๆแนวหรือแม้แต่น้ำนะครับถ้าอยู่บนน้ำเนี่ยก็จะเดินได้ยากเพราะว่าอาจจะลด movement ลงหนึ่งนะครับถ้าเราใช้เดินหนึ่งคือไม่เดินเลยใช้เดินสองเดินแค่หนึ่งนะครับแต่มันก็จะมีจุดที่เป็นลูกศรเนี่ยมันจะเหมือน belt นะครับแล้วก็มีจุดน้ำวนจะเป็นเหมือนหลุมเลยนะครับก็คือผลเดียวกันแค่มันอยู่ในน้ำนั่นเองนะอ่าแล้วก็จะมี อะไรเนี่ยอ่าอันนี้ มีอะไรแปลกๆไหมด่านนี้อันนี้ไม่มีครับโล่งๆนะครับ อ่าแล้วแต่แผ่นนะแล้วแต่แผ่นนะมันจะมีจุดเกียร์ จุด cluster นะครับอ่า นี่นี่ก็เป็นน้ำเลยนะครับทะเลอ่าแล้วก็จะมีจุดแบบสุ่ม อ่าจุดสุ่มคือเป็นอย่างนี้ครับถ้าเรามาอยู่ที่จุดนี้ปุ๊บใช่ไหมครับไอ้ ทุกอย่างที่ register ไว้อยู่เนี่ยเอาทิ้งเลยครับและเปิดสุ่มจากบทกลอนมาวางแทนนะครับก็คือไม่รู้ว่าหุ่นยนต์กูรวนมากในรอบนี้อะไรประมาณนี้นะครับ มีแบบน้ำมันอ่ะมีไฟไฟแค่เดินผ่านโดนเลยมันไม่เหมือนเลเซอร์ที่เดินผ่านไม่เป็นไรนะครับแต่ว่ามันต้องรอจังหวะที่เช็ค hazard นี้เดินผ่านโดนเลยครับไฟ แล้วก็จะมีน้ำมันครับที่จะทำให้เราลื่นนะครับถ้าเกิดว่าเราเริ่มที่มันนะครับจะโดนลบ movement point หนึ่งแต่ถ้าเราเดินเข้าไปแล้วหยุดมันจะลื่นเพิ่มไปอีกหนึ่งนะครับอ่านี่คือจุดน้ำมันนั่นเองคือมันรายละเอียด hazard เยอะนะอ่าแต่ถ้าเกิดว่า เรายังไม่แม่นเนี่ยก็สามารถเลี่ยงได้ไงสามารถเลือกเอาที่แบบว่ายังไม่หลากหลายไปก่อนก็ได้นะครับหรือถ้าเกิดว่ามีคนแม่นกดสักคนหนึ่งแล้วว่าให้เขาช่วย run ก็ได้นะนี่มันก็นอกนั้นก็จะมีแผ่นเล็กๆที่มาวางทับได้เพื่อที่จะเอามาสร้างด่านที่เราต้องการนะครับเนี่ยมีแผ่นเล็กๆมาให้หลายแผ่นเลยอันนี้ผมรวมตัวเสริมไว้หมดแล้วนะนะครับอันนี้คือ RoboRally นะครับเดี๋ยวมาดูความเห็นส่วนตัวกันว่าว่าผมคิดยังไงเกมนี้บ้างครับผม ก่อนที่จะไปดูนะครับความคิดเห็นส่วนตัวนะครับตามธรรมเนียมครับขอฝากกับโมล่าโมล่าฟู้ดนะครับผมอ่าก็เป็นผลิตภัณฑ์จากปลานะครับหรือเป็นผลิตภัณฑ์ปลากระป๋องนั่นแหละนะครับที่พร้อมทานนะครับอยากหิวเมื่อไหร่ก็สามารถเปิดกระป๋องกินได้เลยนะครับโดยที่มีหลากหลายประเภทมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวคลาสสิกแบบนี้นะในซอสมะเขือเทศนะครับแม้แต่ในซอสมะเขือเทศเนี่ยยังมีให้เลือกถึงสองแบบเลยไม่ว่าจะเป็น mackerel หรือปลาซาดีนชอบแบบไหนเลือกแบบนั้นได้เลยนะครับแล้วก็ยังมีแบบตัวที่อยู่ในซุปน้ำผักตัวเป็นปลาแซลมอนก็มีนะอ่าอยู่ในซอสไข่เมนทาโกะมีตัวที่แบบว่าอ่าในซอสน้ำปลาเออมันมีแบบมีของใหม่แล้วก็มี product ใหม่ๆอ่ะออกมาเรื่อยๆเลยนะครับเหมาะการกินเล่นแล้วก็เหมาะการทำเมนูต่างๆที่คุณชื่นชอบนะครับสนใจไงไปดูที่เพจโมล่าโมล่าฟู้ดได้เลยนะครับโอเค RoboRally ครับก็เป็นอีกเกมที่ผมคาดหวังมาระดับหนึ่งเพราะว่า สมัยก่อนนั้นอ่ะมันดังมากแต่ว่าในไทยเนี่ยมันหาซื้อยากมากครับแทบไม่มีใครขายเลยเพราะว่าตอนที่ผมเริ่มเข้าวงการเมื่อประมาณสิบปีที่แล้วเนี่ยมัน มันไม่เหลือแล้วอ่าแล้วก็เหลือไว้แต่ความแบบว่าความ hype เนาะที่แบบว่าเฮ้ยเกมเนี้ยมันดียังไงอะไรยังไงนะครับและอีกอย่างคือออกแบบโดยริชาร์ดกาฟิลด้วยนะครับซึ่งเป็นคนที่ออกแบบระบบ Magic the Gathering ที่ผมชื่นชอบมากๆนะครับหรือ King of Tokyo เรียกว่าเป็นดีไซเนอร์ที่มีชื่อเสียงระดับหนึ่งนะครับก็เลยรู้สึกคาดหวังมันอ่าแล้วก็ในที่สุดก็ออกเวอร์ชั่นใหม่มานะครับความจริงเวอร์ชั่นเก่าอ่ะก็ได้ไปลองเล่นมาแป๊บหนึ่งแต่เล่นไม่จบแล้วรู้สึกว่าเล่นผิดหรือเปล่าเพราะมันรู้สึกไม่ได้เห็นสนุกเหมือนที่คาดหวังไว้เลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เลยมารอเวอร์ชั่นใหม่ครับพอรอได้ลองเวอร์ชั่นใหม่ปั๊บเนี่ยก็อย่างแรกเลยที่เห็นได้ชัดเจนก็คือความรวดเร็วมากกว่าแต่ก่อนคือแต่ก่อนเนี่ยครับการ์ด action แต่ละใบเนี่ยมันจะมีตัวเลขกำกับอยู่และเวลาเราเปิดขึ้นมาพร้อมกันเนี่ยให้มาดูว่าตัวเลขของใครเนี่ย มากกว่าหรือน้อยกว่าจะไม่ได้เล่นนานแล้วแต่ว่าแบบให้เรียงตัวเลขอ่ะอ่าว่าไม่ใช่แบบว่าเราจะเริ่ม first player เริ่มก่อนแล้ววนซ้ายแต่ต้องมันเอ้ยใครวนอะไรอ่ะโอเคกูเลขน้อยกว่าอ่ะไปตอนอ่ะเลขต่อไปใครอ่ะมึงใช่ไหมอะไรเงี้ยซึ่งมันทำให้เกิดการติดขัดในการเรียงลำดับมากๆแทนที่เราจะอ่ะเดินสองอ่ะนี่ฮันอันนี้อันเนี้ยเหมือนเวอร์ชันนี้เนาะแต่นั้นมันต้องมาคอยดูเลขไงเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ปรับให้มันวนไปตามเข็มนาฬิกาไปเลยนะครับอย่างแรกที่เห็นได้ชัดก็คือว่ามันก็ไม่ได้รู้สึกกระทบอะไรคือความสนุกแบบคลาสสิกที่เคยได้รับเนี่ยมันยังอยู่นะครับโดยที่เรียบง่ายขึ้นอ่าแบบใครจะเดินก็เดินปัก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 หรือแทบจะแต่ละคนก็เคลื่อนของตัวเองได้เลยนะถ้าเกิดว่าเล่นกันเป็นแล้วนะครับโดยที่เรียงตามเข็มนาฬิกาไปเลยนะครับอ่าสิ่งที่ รู้สึกอ่าผิดหวังนะครับเล็กน้อยนั่นก็คือเรื่องของการอัปเกรดที่ผมอาจจะเป็นคนชอบที่เล่นเกมอะไรที่มันสามารถอัปเกรดตัวเองได้ทำให้เราสามารถเก่งในแบบที่เราอยากจะเป็นได้อะไรประมาณนี้เนาะแต่ว่าการอัปเกรดของเกมนี้ผมรู้สึกว่ามันเบาบางมากมันเบาบางถึงขนาดที่แบบว่าเราติดอัปเกรดไว้อะทั้งเกมได้ใช้แค่แบบครั้งถึงสองครั้งเองใช้ผลของมันอะอ่าซึ่ง รู้สึกไม่ค่อยคุ้มค่าแล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้เลือกสายสนุกขนาดนั้นอ่าแล้วไม่อัปเกรดก็ได้อะคือเกมนี้สามารถชนะโดยไม่อัปเกรดก็ได้นะเพราะว่าการอัปเกรดแต่ละอันมัน play safe เกินไปอะครับเขาไม่ได้แบบว่าใส่อัปเกรดอะไรให้มันรู้สึกแบบ game changing หน่อยเลยอ่ะเออก็เลยรู้สึกแอบเสียดายระบบนี้ก็จะบอกว่าตัดออกไปก็ได้นะเพราะว่ามันเพิ่มความยุ่งยากให้กับเกมถ้าเกิดว่าคุณใส่มาเบาบางขนาดนี้เนาะแต่ว่าเรื่องของความโอลหม่านเนี่ยก็ยังคงเรียกว่าสมความคาดหวังอ่าที่แบบว่าไอ้นี่เดินเอาไอ้นี่หันเอาไอ้เหี้ยหันผิดข้างเอาไอ้นี่ดันกูทำไมคนดันกูเอากูไปอีกทิศนึงอะไรเงี้ยฮามากตรงนี้คือฮามากครับแต่ว่ามันจะมีข้อเสียเล็กน้อยนั่นก็คือเรื่องของด่านที่บางด่านหลายๆด่านแล้วกันใช้เวลานานเกินไปสำหรับเกมประเภทนี้เนาะผมรู้สึกว่าอ่า RoboRally อ่ะเล่นสักแบบสองจุดอ่ะกำลังสนุกแบบว่าไปจุดหนึ่งเสร็จกลับอีกจุดหนึ่งจบแต่พอเริ่มแบบสามจุดขึ้นไปแล้วก็ใช้แบบ สามสี่ แผ่นมันเยอะไปแล้วมัน มันนานมันโคตรนานเลยแล้วเราก็วนอยู่แค่นี้แค่เดินเดินหันหันแล้วก็ดันกันไปอ่ะดันกันตกแล้วก็โดนบาดเจ็บอะไรก็ว่าไปเนาะเออระบบบาดเจ็บเนี่ยก็ทำได้อ่าทำได้ดีนะทำได้เฮฮาดีนะครับที่จะทำให้การวางระบบของเรามันรวนนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ก็ ไม่ได้ขนาดนั้นไม่ได้ไม่ได้โดนแบบก็ตามสไตล์เกมสมัยใหม่เนาะที่แบบว่าโดนตัดออกจากเกมยากๆหน่อยไม่งั้นมันไปนั่งเบื่อรอคนอื่นเล่นอะไรเงี้ยนะครับสำหรับใครที่ชอบเกม programming เนาะชอบเกมที่แบบว่าได้ดูความเป็นไปดูว่าสุดท้ายแล้วที่กูวางแผนไว้มันจะเป็นไปตามแผนไหมเพื่อนคนไหนมันจะมาชนกูว่าเอ้ยไอ้มันหันยิงกูอย่างเดียวเลยโอ้ยโดนจอยิงทำไงจะออกไปตรงนี้ได้อะไรเงี้ยเนาะหรือแบบเฮ้ยสายพานเลื่อนอ้าวลืมไปมีตรงนี้มีสายพานอะไรเงี้ยนะครับมันจะมีจังหวะเฮฮาเนี่ยเกิดขึ้นได้เป็นระยะระยะเลยสำหรับเกมนี้ Robo Rally ใน Zemaki Gaming ครับขอให้เป็น Good Game ครับผม
ถ้าชอบก็สามารถสนับสนุนผมโดยตรงได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น member ของ YouTube หรือว่า Patreon นั่นเองนะครับ หรือจะสับกด Subscribe ไว้ก่อนก็ได้นะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเวลามีคลิปใหม่ๆ ก็สามารถได้ดูได้ก่อนใครเลยนะครับ แล้วก็สามารถชมคลิปที่น่าสนใจต่างๆ เนี่ยได้ที่ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้ตรงนี้